สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักแม่เจ๊นั่นมันคือคนลกกาดำหน้าแต่ครับ
เก็บผักกูดลูก
โอ้เก็บผักกูดครับพี่น้อง
คืออย่างเก็บผักกูดก็คือคนโลกาดำนา
เอาก็กลมๆเงยๆเนาะ
สร้างว่า
อืม
เก็บผักกูด
ป้าพี่น้องมึงผักกูดงามๆครับผม
หาเก็บผักไปหนึ่งได้ไหมเนาะ
มีแต่ผักกูดอ้อยต่อยพี่น้อง
หนึ่งแล้วก็หนึ่งกินปลาได้ไหมเนาะ
นี่วันนี้พี่น้อง
ปิ้งปลา
หนึ่งปลาปิ้งปลา
อืมจะเป็นอุดมสมบูรณ์นี่
กำลังปรุง
ครับผมซื้อกับมัดละห้าบาทสิบบาทเนาะแม่เนาะ
อืม
อันนี้แม่ก็เก็บลงข้างน้องม่นน้ำครับมันโอนครับ หลาย แต่น้องม่นได้บ่ เดี๋ยวลงไปกันเลิกไรด้วยล่ะครับ
ลมเด้อ
เออ
เด้อ
มือมันเป็นข้องนะ ใส่เบิ่งโชว์พี่น้อง โอเคโอ้ยเอาเบิ่งแม่มาเลย
อ่อนๆเลยนะ
ไปเก็บผักออกก็มีแม่เอ้ย
อืม
เก็บผักบ่วงน้ำ
พี่น้องเห็นว่าเบิ่งดีนะครับ ต้นน้อยๆ
อีหลาลูกด้วยค่ะ
ยอดผักบ้วงผักหยังก็มี
อ้าคืองามแท้มื้อนี้
อ่าเจ้า
เขาก็วิ่ง
ครับเอาช่วยพี่น้องดูแม่ อ่าพี่น้อง พี่น้องบ่แบบ งามงาม
ไปมันเลิกคุณไปเก็บหมองมันแพง
ไปท่านแม่ ลองลงไปนะครับมันลายพี่น้องช่วงนี้ครับ สวัสดีจ้าเร็ว
จ้า
ทำอะไรครับ มาเก็บผักกูดมาดู
เก็บไปโสด
<laughs> พี่น้องบรรยากาศดีๆ ให้พี่น้อง นำสามสาวไปครับ <laughs> อืมยังอีกกันนี่
นี่แม่
ไปไปไปพี่น้องเข้า
คนกระต๊ดขาก็ห้องอยู่
อืม ยินว่าพี่น้องหลานว่า
ก็ต้องค่ะก็ห้อง
อืม ไปพี่น้องตามสามสาวยางไปครับ
ชายยังไปน้ำทางกับค่ะ
อืม
ค่ะก็ค่ะ
ไปพี่น้องเบิ่งมันเนี่ยผักอันนี้
ผักอีเลิศ
ผักอีเลือดงามงามครับผม
แล้วที่ไปเก็บผักบ่วง
อืม
ผักบ่วงเป็นผลค่ะมันแซ่บ
มันบ่บ่ได้แงะบ่ได้เยอะค่ะ
พี่น้องมีแต่ผักอ้อยต่อยเลยพี่น้อง
ค่ะ
อันเก็บผักอีหยังแม่นะ
ผักกู
บ่อันที่แม่ว่าผักอีหยังก็ ผักบ้วงแม่นเลย อืมไปพี่น้องชมบรรยากาศพี่น้องอันนี้กับผักกระเดาคือเก่านะครับ อันนี้บ่เพชรกินลาบงัวกะเลียนมาหักเอาอยู่นี่แหละ สามต้นนี่ ยอดออกมาก็โอ้ยแซ่บขนาดครับผม มันอยู่น้ำข้างทางแบบนี้แหละพี่น้อง ลองดู เห็นบ่นี่ เป็นลองลองแองแรงเนี่ยครับ อืมพี่น้อง
งานยอดนะ
นี่นี่นี่ยอดนี่แล้ว นี่เห็นบ่นี่
อืม
เอาแต่ยอดครับผม เออเอาแต่ยอดมัน
ตำแน่ สั่นโทษสั่นเอาลงอีกจังหน่อย
<laughs> เด็ดเลยครับเด็ดเลยเออโอเค ไปนี่พี่น้อง <laughs> เอาไปให้แม่ไป อืม อุดมสมบูรณ์ว่าพี่น้องเขียวอันนั้นก็ผักขี้เหล็ก อันนั้นก็ยอดผักขี้เหล็กกับบ่อึดพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ถ้าแม่ว่ามันฝนตกฝนหยังมันนั่น สมเพิ่นว่าครับผม บ่อึดเขียวจะอุ้มพุ่มสบาย ออกไปผุนกับห้นถั่วห้นทาง ชมวิวบรรยากาศไปเลยเลยพี่น้อง
กินเป็นนี่สิบ่
โอ้มันรสแซ่บแม่มันหอม
พักคนนี่วะล่ะ
อืมผักบ้วง
อืม
แม่ว่าบ้วงคนพันยันมันบ่แซ่บ
อืมแซ่บได้ไหมเพื่อนพี่น้องเอ้ยมีแต่ผัก
เก็บยอดไปกินนำกันนะ
ผักบ้วงคน อืม
ยอดมันกระทิน
โอ้ย
อืม
อืม ตกใจเบิด
ยอดกระถิน
เลย
อืม
ยัง
อ่าเจ้า นี่ก็ค่อนทางพี่น้อง รถเดินไปมา
โอ้ยอดกระทินงาม
อืม ปาโถ ต้องดูพี่น้อง โอ้ยตำบักหุ่งซะเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ได้ <laughs> แล้วเมื่อคืนนอนแล้วแต่บักหุ่งซะเนาะบัดนี้เนาะอันเด็กน้อยนี่ก็มามั่งที่มาหน้าฟาร์มแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เขา
เด็กน้อย
อืม
สิกัดคน
ก็เข้าป่า
อืมเขาได้กัดเพิ่นละที่บัดนี้
อืม
นี่มีแต่ผักทั้งนั้นนี่พี่น้องนี่พี่น้อง
อืม
โอ้นเท่าเมียนี่เต็มกลมเงยกลมกลมเงยอยู่พุ่นครับ แม่น้องมันเอามาใส่กันบัดนี้ เอาพี่น้อง อืม อืม เบิ่งสาวมนไปนั่นพักยังกันล่ะ
ผักบ่วง
อืมสวยงามมาก
เสียไปหนึ่ง
นี่พี่น้อง
หนึ่งกินกับปลา
อืม พอดีแต่พ่อว่าเพิ่นนั่นดักป่าไว้อยู่ อืม พี่น้องพักบ่วงนะครับ เบิ่งดีๆครับที่น้องม่อนเด็ดต้นเด็ดทับๆนี่นะครับ
มันสิมีแบบแบบเป็นคนกับแบบบ่เป็นคนเด้อพี่น้องแต่ถ้าแบบเป็นคนมันก็สิแซ่บกว่านี้อยู่แต่ว่ากินอันเดียวกันแบบเดียวกัน
รสชาติมันแตกต่างกันยังไงวะนี่ล่ะ
คือกัน
เดียวกัน
อืมแดงน้อยโอ้ยพี่น้องมึงดู
หมดลงไปเพียงอะนะ
อืมหมุนลงไปยังไงน่ะงูเหลี่ยมดิคาบไปดิ
อืม
อืม <laughs> นี่พี่น้องเห็นบ่นี่
แต่เด็กน้อยมันอยากเข้าไปป่า
อืม นี่ครับ อืมไปเอานี่ละเอา
เดี๋ยวอันนั้นแม่กระทินนะ
นะ
อืม
นะ
อืมโอ้ยครับ เอาเอาไปหมดแล้วพี่น้องเอา อ่า
กระทินริมรั้ว
ทีมนิ่มรั่ว พ่อยังหาเอาหมดแล้วครับคนอีสานน่ะ มีกระปอมกับข้องกระปอม
อืม
เสียอย่างเดียวอยี่เราย่องมันมีแต่แง่ไรนะครับ
โอ้ยป้ามาแกล้งหน่อยเอ้ย
อืม เบิ่งวิถีชีวิตพี่น้อง แม่หลานก็ได้กำลังงามมันเรียนมาใส่กล่องแหละเอออยู่หันละ
เหี้ย
หลายๆเลยนะ
อืม
โอ้
อืม
จักมันยังตายเนาะเหม็นเน่ายังบุบหูนทาง
ทำกัน สร้างว่าเถอะเนาะบัดนี้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
มันพักแม่ พักตำลึง
อืม บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเลี้ยวเบิ่งแล้ว สบายหูสบายตา แบบฝนกำลังครึมๆแดดบ่มีแต่ว่าก็เอาอยู่
เบิ่งยอดกระถิน
ใช่ล่ะ
เขากินกับหอยแอนหอยนางรมเนาะ
อืมใส่โชว์นะ
บ้าหมุนเข้าไปหมุน้เข้าไป
โอ ยคักขนาด
แบบนี้ หมุนให้หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปอยู่
อืม
เออหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป
อืมเอา
เดี๋ยวในแต้นก็กัดหำมันบักอย่างหน่อยนะ
ไปไปไปเบิ่งผักกูดยวนต้นผักขี้เหล็กจังหน่อยล่ะไป
<laughs> บ่ได้ยุงกัด
เอามันว่าไปอยู่น้ำ เอาพี่น้อง กลมๆง่ายๆอยู่นี่ล่ะ โอ้ยยอดผักขี้เหล็กก็ยังมันงามเหมือนกัน
ตำลึงนั่นน่ะ
แกงสิดังงัวก็อีกครับ
แม่ตำลึง
น้องลุงก็เก็บติครับ เก็บยังไงน่ะ <laughs> ข้าเจ้าเก็บผักเจ้าของเก็บเนี่ยโอ้ย อืม ไปไปพี่น้อง ตามคนสามสาวไป อันนี้ครับ อยากต้องการใบกล้วยใบหยังก็บ่ได้อึดใบตองพี่น้อง ยังละปล่อยไทยให้ให้พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิต คนจนๆเฮานี่ นั่น อันนี้ก็ผักตำนินนั่นว่าแม่นั่น
ผักขมิ้น
ผักตำนินพี่น้อง เต็มคู่แล้วทำไงได้
ก็นางพักตอนเงินไง
อืม
ป้าบักบักแก้ง่ายหมุนป่าไปไปไปอยู่
พ่อเราพี่น้องเดี๋ยวสรุปยอด
อะไรบักแก้ง่ายมันจะลงข้าง
นี่เห็นบ่ แม่นมืด สามสาวยางไก่
นั่นนั่น
อืม
นั่น
เอาละ
นั่นนั่นนั่น
อืม
นั่น
แบบพ่อแล้วครับผมไป นี่น่าเที่ยวบ่
นั่น นั่น
ใส่
เอ๊ะ
ไอเนี่ยเออเด็ดแล้วไปในห้องยางไปแล้ว
โอ้ยนั่ง
อืม
คือบ่เอา
เฮ้พี่น้อง เพิ่นจีเด็ดให้มันจำกว่านี้เพิ่นว่า อันนั้นก็โกกบักสะตอพี่น้องกำลังเป็นหน่วยเห็นบ่พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ กำลังอันอย่าว่าไปซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ กำลังที่เป็นหน่วยเห็นบ่ จังน้อยก็หญ้าเอาเลียดแหละครับ ไป ตั้งแต่บ่มีงัวนี่พาจะเป็นหญ้ามันหลาย ตอนมีงัวนี่หาหญ้าที่กินก็บ่มี พามาเก็บผักเด้อคลิปนี้พี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ ย่างเด่นตามหนทาง <laughs> ใส่มาสรุปยอดด้วยครับได้หลายเป็นไดบัด ใส่แม่มาโชว์นะครับได้หลายเป็นไดเฮ้าบัดครับ ผลงานเฮ้านะ
อันหมดอันเพ่งกูก็เป็นขี่
เอาเบิ่งดูพี่น้อง
ถ่ายคลิป
ใส่ได้ยังเนี่ยล่ะ พักยังเนี่ยล่ะแม่เนี่ย
ผักตำลึงผักบ่วงผักกูดปนกันเลย
อืมปนกันเลย
ใส่ผักกูดนะ ส่วนผักกูด
ว้า มาเป็นสวนที่เราล่ะ
เห็นบ่ เอาไปหนึ่ง
<laughs> เท่งามมาก อันนั้นอันนี้ก็ว่าจะกินกับหอยนางรมแซ่บเนาะ อืม
กระป่นยอดกระถิน
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะลาพาจากกันไปในคู่นะครับ พอนไม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตาม วันนี้ก็หาแตะป่าไม่กินครับนั่นแหละเนาะ
เอายังมีหยิบไปไหม
ว่า
อืม ปลาแต่พ่อก็ใส่ไปเรียบร้อยนะพ่อเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> น้องลุงคนโก้
จ้าบ๊ายบาย
นานเลยพอไม่คลิปหน้าพี่น้อง